สวัสดีครับผม วันนี้มาตกเบ็ดปลากดพี่น้อง ตกโดยคันเป็นไม้ไผ่คือเก่าพี่น้อง ตับกะสูตรเก่าพี่น้องตับสดๆตับไก่สดๆครับผม สูตรเก่า เดี๋ยวมาลองเลยครับผม นี่ตัวมัน ไปแล้วโอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่ากินไว้อยู่ครับผม นี่ก่อนที่สอง ไม่โอ้ยมันเป็นยังบ่พี่กัน โอ้โหสองตัวแล้ว เป็นยัง กินบ่ติดแล้วพี่น้องเอ้ย มาใหม่ดู เอา โอ้ หนึ่งแต้มแล้วครับผม หลุดไปสองตัวแล้ว โอ้โห กินจังใดหิ นี่เลย น้องเดี๋ยวเบิ่งนั้นไม่ยอม มา เอ้าแม่นละพี่น้อง แม่นละครับผม โอ้ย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 มาครับ ใส่ใหญ่ครับผมใส่สวยมากครับผม หลุดไปหลายตัวพี่น้อง ครับผม งามสวยงามครับ
ได้ตัวป่ะ
ได้ สองตัวบ้าง
โอ้
ตัวงามอยู่
โอ้
มากันสองคนพี่น้องมากับพ่อใหญ่
โอ้
กันสองคนหมดนี่
ตัวงามอยู่ดิ
นี่เด้ มันนี่ก็มาได้เด้นี่ลงได้เด้นี่
โอ้ น้ำคือแห้งกว่าเก่าแม่นบ่
แห้งเขาก็ดึงเรื่อย โอ้โห ว่าตัวน้อยพี่น้อง ตัวงาม ตัวงามครับผม ใส่สวยพี่น้อง ดึงขึ้นปลาหน่อย ดึงนิดๆๆๆ มันบ่ดึงจมเลยพี่น้องตัวนี้ ส่วนปลาหน่อยดึง ใส่งามพี่น้อง ใส่งามครับผม นี่ครับผม ตัวนี้นะ ตัวน้อย ดึงอีกแล้วพี่น้อง ดึงอีกแล้วพี่น้อง ตัวน้อย ตัวนี้ โอ้ย ตัวปลาพี่น้อง เป็นตัวน้อยคักโพด เดี๋ยวใหญ่มาแล้วครับผม สำหรับไม้นี่ก็บ่พลาดนะพี่น้อง ได้อยู่ 5-6 แต้ม 7 แต้มพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวไปง่ายแล้วครับผม 6 แต้มพี่น้อง ประมาณ 6 แต้ม น้ำมันตื้นพี่น้อง เป็นหางคลองกันมาแล้วก็น้ำตื้น เดี๋ยวไปหมายใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนกลับบ้าน จั่งค่อยมาสรุปผลนำกันพี่น้อง ว่าจะได้ส่ำใดครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปเลิกตกเบ็ดขึ้นมาจากน้ำมาหันพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเลยครับผม มาสรุปผลงานสำหรับมื้อนี้พี่น้อง สำหรับตกเบ็ดปลากดด้วยคันเบ็ดไม้ไผ่พี่น้อง ครับผม หมานพี่น้องมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินครับผม ไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผม ฝนก็จะมาแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผม มันก็มืดมากแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ นี่ก็เกือบเบิดมือแล้วพี่น้องเลย ถือว่าบ่เฝ้านะครับเนาะพอได้อยู่ได้กินครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง ไว้คลิปหน้าพบกันไหมครับสำหรับคลิปตกปลากดครับผม สวัสดีครับผม